Roithai Idea.
สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตี้และรอยไทยไอเดียกับภารกิจสำรับพื้นบ้านครับผมนึกออกอยู่หนึ่งเมนูครับนั่นก็คือ แกงสับปะรดหมึกย่างครับ เรารอให้กระทะร้อนให้มีควันก่อนผมใส่เลยแล้วกัน โอ้น้ำมันมะกอกครับ โอเค ปรุงรสนิดนึงเกลือฮะพริกไทย ตอนนี้เราจะเอากลิ่นและก็ให้สีปลาหมึกมันออก พักปลาหมึกครับแล้วเรามาต่อด้วยสับปะรดครับ มันมะกอกอีกนิดนึง กลิ่นหอมมากครับพักเลยต่อไปฮะเราจะเท รอยไทยแกงเผ็ดแดงครับผมในกระทะมันจะมีคราบเราก็ใส่ไปแล้วเราก็คนๆเลยครับโอ้โห ปรุงเกลือฮะ พริกไทยครับ ปิดไฟฮะแล้วคนเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับขั้นตอนแรกเลยคือใช้สับปะรดก่อนวางไปฮะน้ำแกงครับค่อยๆตักใส่อย่างละเมียด นะฮะ ต่อด้วยปลาหมึกเลยฮะ ใบมะกรูดฮะ โปรยรอบๆนะฮะ พริกชี้ฟ้าโหระพาทอดกรอบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมแกงสับปะรดหมึกย่างครับ เพียงแค่คุณมีรอยไทยเมนูไหนที่คุณคิดว่ายากก็จะง่ายครับผมและที่สำคัญอร่อยมากๆเลยครับผมส่วนครั้งต่อไปผมและรอยไทยไอเดียจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามตอนนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Ampolfood.